วัยรุ่น คือมนุษย์ที่ดำรงชีวิตอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆ ระหว่างวัยเด็กและผู้ใหญ่ ด้วยคุณสมบัติทางชีวภาพและเหตุผลทางการตลาดทำให้สื่อบันเทิงต่างๆให้ช่วงเวลาวัยรุ่นว่ามีความพิเศษกว่าช่วงอื่นๆในชีวิต โลกทั้งใบคอยกรอกหูคุณว่ามันจะเสียชาติเกิดมาก หากไม่ได้ทำสิ่งต่างๆ มากมายเหล่านี้ตอนเป็นวัยรุ่น วัฒนธรรมบูชาวัยรุ่นนั้นเข้มแข็งมากเสียจนกระทั่งคนที่ไม่มีสิทธิ์เรียกตัวเองว่าวัยรุ่นอีกต่อไปแล้วเป็นจำนวนมาก ก็ยังคงอยากหวนย้อนกลับไป enjoy ความเป็นวัยรุ่นต่างๆ โดยมองข้ามสังขารของตัวเอง มนุษย์ตัวอ่อนนั้นรอคอยวันที่ตัวเองจะได้แตกเนื้อหนุ่มสาวจนตัวสั่น แต่พอได้เป็นวัยรุ่นสมใจ ก็พบว่านี่มันไม่ได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่ฝันไว้เลยสักนิด เมื่อรู้ตัวอีกทีวัยรุ่นก็จากคุณไป อยากจะหมุนเวลาให้กลับยังไงก็มาย้อนมันคืนได้แล้ว วันนี้นวลเลยจะมาไกด์ให้ดูว่าในนาฬิกาชีวิตเด็กวัยรุ่นมันควรจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง Go!
Who let the dogs out?
นวล มีคนเคยเปรียบเทียบการแบ่งสรรเวลาชีวิตว่าเหมือนกับการยัดสสารลงในขวดโหลที่ทุกคนมี 24 ชั่วโมงเท่ากัน หากคุณเริ่มต้นจากการใส่เศษเล็กเศษน้อยลงไปก่อน ก็จะไม่มีพื้นที่เหลือพอสำหรับสิ่งสำคัญ ปัญหาคือสมองลื่นๆของวัยรุ่นนั้นยังไม่พัฒนามากพอที่จะแยกแยะได้ว่าตอนนี้สิ่งใดในชีวิตคือก้อนใหญ่ที่ควรจะมาก่อนเป็นลำดับแรก แน่นอนว่าชีวิตของทุกคนย่อมแตกต่างกัน นวลเชื่อในสติปัญญาของคนดูนวลว่าจะสามารถแยกแยะและเอาไปปรับใช้ อย่าให้มาเห็นคอมเมนต์ว่าหนูไม่เห็นด้วยค่ะ หนูลาออกจากโรงเรียนมากวนครีมขาย ตอนนี้หนูซื้อบ้านให้แม่ผัว ซื้อรถให้ผัว ลำดับที่ 1 การเรียน โรงเรียนในระบบบังคับให้ทุกคนใช้เวลาอยู่ในรูทีน 8 โมงถึง 3 โมงครึ่งอยู่แล้ว คนที่ไม่มีสมาธิในห้องเรียน หวังจะไปพึ่งน้ำบ่อหน้าตามสถาบันกวดวิชา ก็เท่ากับเสียเวลาไปถึง 2 ก้อน ในขณะที่เพื่อนสามารถเอาเวลาจำนวนเท่ากันนี้ไปทำอย่างอื่นได้อีก ลำดับที่ 2 หน้าที่รอง ดังที่เคยกล่าวไปแล้วในคลิปงานอดิเรกว่าเพียงการเรียนอย่างเดียวมันไม่พอแล้วสำหรับวัยรุ่นสมัยนี้ ความสนใจส่วนตัวจะบ่มเพาะทักษะและประสบการณ์ให้เรารู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น ใครมีภาระต้องช่วยพ่อแม่ทำมาหากินก็เอาเวลาตรงส่วนนี้ไปใช้ไม่สะเทือนหน้าที่หลัก ลำดับที่ 3 เวลาว่าง เสี้ยวเวลาเล็กๆที่กระจัดกระจายในแต่ละวัน ระหว่างการเดินทาง ระหว่างรอ หรือช่วงพักเบรก แม้จะเป็นแค่ห้วงสั้นๆ แต่เอามามัดรวมกันก็ถือว่าไม่ใช่น้อยๆ วิธีที่แต่ละคนใช้เวลาเหล่านี้จะเชฟทิศทางของกิจกรรมถัดไป บางคนใช้ส่งเสริมความสนใจที่ตัวเองชอบ บางคนใช้ไปกับการเมาเรื่องชาวบ้าน ผ่านไป 10 ปี เราก็จะได้คนที่มีความรู้ในเรื่องที่ตัวเองชอบมากๆมา1คน กับคนที่มีความรู้ในเรื่องของชาวบ้านมากๆมา1คน ในชีวิตจริงนอกจากโหลแห่งการเรียนรู้ยังมีโหลการเข้าสังคมโหลการจัดการอารมณ์และอีกมากมายหลายโหล แน่นอนว่าความนูบของวัยรุ่นนั้นย่อมนำมาซึ่งความหายนะ เช่น พยายามยัดทุกอย่างเข้าไปจนโหลแหก หรือเอาก้อนของโหลหนึ่งไปใส่อีกโหลหนึ่งสร้างความชิบหายและอับอายให้กับตัวเองและผู้อื่น เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว ไม่ดีพอ เรียนไม่เก่งพอ แต่งตัวไม่เก๋ หน้าตาไม่หล่อ นวลมีกฎข้อหนึ่งอยากให้วัยรุ่นท่องเอาไว้ว่า nobody knows what they're doing คุณอาจจะมองเห็นเพื่อนคนหนึ่งที่ดูดี เรียนเก่ง มีความรัก จัดการชีวิตตัวเองได้ ดูมีอนาคตที่สดใสมากกว่าคุณ 300 เท่า แต่เบื้องหลังเมื่อเพื่อนคนนั้นกลับบ้านไปแล้ว มันก็เกลียดหน้าตัวเองที่มีสิวขึ้นเหมือนกับคุณ ทรมานกับวิชาที่ไม่ชอบเหมือนกับคุณ ทะเลาะกับแฟนเหมือนคุณ ต้องแบมือขอเงินพ่อแม่เหมือนกับคุณนั่นแหละ ไม่มีใครประสบความสำเร็จตั้งแต่เพิ่งงอกหรอก ไม่ต้องไปเสียเวลาคิดว่าตัวเองมันห่วยแตกอะไรเยอะแยะ เพราะไม่มีใครหรอกที่ค้นพบตัวเองทั้งที่อายุได้แค่10กว่าปี ถ้าหากมนุษย์มันต้องการเวลาชีวิตแค่นี้ในการบรรลุคุณค่าของการเกิดมา ธรรมชาติก็คงสร้างให้มีอายุขัยเท่ากับหมาแมวก็พอแล้ว แล้วความรักล่ะแกเอาไปเก็บไว้ตรงไหน ถามเรื่อง puppy love กับหมาก็นับว่าถามถูกคนแล้ว วัยรุ่นเอ๋ย ความรักมันไม่เหมือนกับการเอาหินใส่โหลหรอกนะ มันนุ่มนิ่มหอมหวานและไม่ต้องการเหตุผล ความรักครั้งแรกก็เหมือนกับการแดกชานมไข่มุกนั่นแหละ มันทำให้ชื่นใจ เจอกันเมื่อไหร่ก็มีความสุข ขาดเขาไม่ได้ กว่าจะรู้ตัวว่าชอบเขามากไป ตัวเองก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว คำแนะนำล่ะ ไม่มีก็ได้ ขาดแล้วไม่ตาย วัยรุ่นคนไหนอยากใช้เวลาชีวิตให้คุ้มค่าขี้เกียจไปเรียนพิเศษเป็นคอร์สให้เสียเวลาทั้งๆที่ติดปัญหาแค่ 2-3 ข้อ ต้องนี่เลย Learnery แอปพลิเคชันหาติวเตอร์ที่จะมาพลิกวงการการศึกษาไทย ไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องเสียเวลาเรียนทั้งคอร์สเป็น10เป็นร้อยชั่วโมง ไม่เข้าใจข้อไหน แคปจอ วงโจทย์ ส่งรูป ปรึกษาติวเตอร์ได้ทุกที่ ทุกวิชา ทุกเวลา Learnery จะมาช่วยคุณแก้ปัญหาเฉพาะหน้า จะติวหนังสือดึกดื่นเที่ยงคืน ติดข้อไหนก็ยังมีคนช่วยคุณเสมอ ติวเตอร์ของเราคัดเลือกมาเป็นอย่างดี ผ่านการสอบวัดความรู้พร้อมช่วยคุณโฟกัสที่ปัญหาทีละข้อ หรือทีละหน้าก็ยังได้ เริ่มต้นเพียง 19 บาท Learnery ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ Android